นี่เป็นไฮแตงโมนะคะ ไฮป่าแตงโม ส่วนนี้ก็สิเป็นมีดสอง เพราะว่ามีดแรกเพิ่นเก็บไปแล้วนะคะ มันก็สิเหลือหน่วยบ่ค่อยใหญ่แรง นี่ มีดแรกเก็บไปแล้วก็สิเป็นมีดสอง มีรถมาเอา ก็สิมีทั้งบักแตงสายน้ำผึ้งเนื้อสีเหลืองๆแล้วก็บักแตงเนื้อสีแดงแล้วก็แตงซอนยาเปลือกลายๆนะคะพี่น้อง มีดสองนะคะนี่มีดสองก็ยังเหลือหน่วยใหญ่ๆ เขาเอิ้นบักแตงผ้าคลุมน้ำหยดนะพี่น้อง แถวนี้น่าจะยังเป็นมีดแรกอยู่เนาะ เนื้อที่ใสงามๆเนาะ เขาเจ้าใช้แบบว่าเป็นรางน้ำนะคะ ท่อน้ำต่อ อุ้ยหน่วยบักแตงพี่น้อง เนี่ยหน่วยบักแตง เห็นไอ้สีฟ้าๆนะบ่คะเนี่ย เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดเป็นท่อน้ำนะคะ ท่อน้ำต่อมาเปิดน้ำใส่ เนื้อที่นี่ก็ประมาณสิบไร่ค่ะ พี่น้องที่เพิ่นมาปลูก ก็สิมีทั้งบักแตงซอนยาบักแตงกินนารีแล้วก็บักแตงเนื้อสีเหลืองๆ ปลูกฮอดบักถั่วไว้กิน ถั่วบักแตง รอบข้างก็สิมีแต่ป่ายางจ้ะ ป่ายาง มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวสวนแตงโมเด้อจ้ะพี่น้อง เที่ยวสวนแตงโมจ้า อู้แตงโมหน่อยนี่คือหน่อยใหญ่แท้ นะ แตงโมหน่อยนี่คือหน่อยใหญ่แท้ แต่ละมื้อเพิ่นก็บอกว่ามีรถเข้ามาหลายคันนะคะ มีรถเข้ามาสามสี่คันมื้อนี้ถามเพิ่นเจ้าของ สวนเพิ่นก็เพิ่นว่ามื้อนี้ประมาณห้าคัน ไผมาก่อนก็ได้ก่อนมื้อนี้ก็มาก่อนหมู่นะพี่น้องแต่ว่า พนักงานเก็บเพิ่นบ่ทันมานะ พนักงานเก็บพนักงานเพิ่นก็สิประมาณสองโมงพู้นล่ะพี่น้องเพิ่นสิมา เฮ็ดงานลงเก็บแตงขนแตงขึ้นรถให้ ตอนนี้เจ้าของเพิ่นก็เก็บท่า ท่าลูกน้องเพิ่นมา แตงสิบไร่พี่น้อง
เจ้าว่าหยังเขาก็ถามเจ้าก็ดู ฮะ
ไปไสก็พ้อแต่แต่เจ้า
ว่าหยังกัน
ข่อยลักมีปลายางมาก็ยังนำข่อยมา
ว่าเขาสิกินไปสกุลเลยเพิ่นว่าตัดมื้ออื่นเพิ่นว่า โอ้ยบ่ไกลสกุลน้องค่ายยังไกลตัว ไปเอาเบิดนั่นแหละถ้ามันมี
แตงโม งามค่ะหน่วยบักแตง ป่าบักแตงโมสิบหกไร่ งามขนาด เฮ็ดบักแตงได้งามขนาดเลย นี่ค่ะ เก็บกองไว้ จักหน่อยก็สิมีพนักงานเพิ่นมาหาบ แบก ขนขึ้นรถ รถมาเอาบักแตงโม น่าสิประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คันได้ค่ะตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดขาย ตรงนี้ก็เป็นหม่องขายนะคะไปเอาแตงมาเรียบร้อยขายแล้วค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นขายกับกลางร่ม